มาดูกันต่อบ้านนี้นะคะ ต้องบอกว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นตุ๊บแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะ
เราไปเจอพี่แอน สิเรียมนะคะ กับน้องนนนี่ลูกสาว เล่นละครเรื่องเดียวกัน
โอ้ยดีอ่ะ
เอ็นดูเอ็นดูนะคะ ชื่อละครอาจจะแบบว่าแรงนิดนึง
ยังไงพี่
ชายแพทย์สยาม
โอ้โหขนลุกแล้วเนี่ย
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ คือต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันเนี่ยเป็นละครเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันเลยค่ะ แต่ไม่ได้เข้าฉากด้วยกันบ่อยนะคะนักข่าวก็เลยถามนะคะ ว่าลูกสาวตามรอยเข้าวงการขนาดนี้แม่แอนมีถ่ายทอดวิชาหรือเปล่าพี่แอนตอบนะคะว่าให้เป็นหน้าที่ของครูสอนการแสดงจะดีกว่านะคะ แต่ก็มีแอบเป็นห่วงเหมือนกันแอบถามพี่ๆในกองนะคะว่าหนนนี่เป็นไงบ้างมาตรงเวลาไหมเรียกว่าก็คือเป็นแม่นะก็ต้องแอบเช็คอยู่เหมือนกันค่ะส่วนน้องนนนี่นะคะ ก็ยอมรับว่ามีกดดันเหมือนกันทุกคนก็บอกว่าโอ้โหลูกพี่แอน สิเรียมต้องเล่นนู้นนั่นนี่ใช่ไหมคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกนะคะ แล้วก็คนน่าจะคาดหวังเยอะแล้วค่ะ แต่ว่าการแสดงก็น่าจะปังเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะน้องนนนี่บอกว่าพร้อมรับทุกกระแสหลังจากละคร on air ไปไปฟังเสียงแม่ลูกผูกจิตเขาให้สัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
หนูว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าก็จะเอาคำแบบคำติชมคำต่างๆปรับมาพัฒนาตัวเองต่อไปดีกว่า
เพราะว่าทุกอย่างต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะมันเหมือนแบบว่าเราอาหารนะเนาะมันก็เราป้อนเราเคี้ยวแทนไม่ได้อะ
นะคะ ก็ติดตามได้ละครเรื่องชายแพทย์สยามชื่อแบบปังมากคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกว่าแบบมีอารมณ์เวลาพูดแบบชายแพทย์สยาม
โอ้ชื่อละครสมัยนี้เนาะ มาต่อกันที่หนึ่งครอบครัวนะคะ เมื่อวานค่ะ กองเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ได้เจอแม่แหม่มแคทริยาค่ะ ยิ้มรับเลยค่ะ ขอบคุณทุกคำชมค่ะ ไม่มีติเลยนะคุณผู้ชมที่บอกว่าบ้านเนี่ยหน้าตาดีทั้งบ้านนะคะ โดยเฉพาะลูกชายคนโตนี่คุณผู้ชมอุ้ยดู พี่แม็กออร่าพุ่งมากเนี่ยถ่ายกับลุงคุณผู้ชมลุงวิลลี่
ฉันติดตามเขาอยู่
คุณผู้ชมเวลาการเขาทำคลิปอาหารนะคะ ด้วยความน้องเขาหน้านิ่งๆนะคะ แต่เราใจเตลิดแล้วรู้ไหมคะ
ทำกับข้าวเก่งมาก
ไม่ได้โฟกัสหมูเลยค่ะ โฟกัสมือน้องค่ะลูกเอ้ยงานดีดีนะคะ แล้วก็หลายคนก็เพิ่งเห็นเนี่ยค่ะ ในช่วงงานศพคุณยายของน้องแม็กเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าน้องแม็กเนี่ยเพิ่งกลับมาจากเรียนที่ต่างประเทศนะคะแต่ว่าพี่แหม่มก็บอกว่าอย่าชมเยอะเดี๋ยวน้องหลงก็เป็นห่วงเหมือนกันคุณผู้ชมหน้าตาดีแบบนี้เรื่องสาวๆเนี่ยค่ะเอาไปฟังเสียงแม่แหม่มกันหน่อยค่ะ
พวกเราหล่อไหมก็พอใช้ได้ อย่าไปชมอย่าไปชมอย่าไปชมเยอะทำไมอ่ะชมเยอะอย่าไปชมเยอะเดี๋ยวนางเหลิงชอบร้องเพลงแบบร้องเพลงแต่ว่าเสียงไม่ได้เลยนะ ร้องที่บ้านทีไรพ่อจะบอกว่าแม็กแม็กป๊าป๊าว่าแม็กหยุดหยุดก่อนหยุดหยุดร้อง สาวๆ ก็พี่ก็ให้ข้อมูลไปหมดแล้วนะนี่
ให้ยังไงคะ
ไม่ก็หมายถึงว่าแบบคือเราก็ต้องเลี้ยงลูกให้ไปตามยุคสมัยแต่ถามว่า เป็นเพื่อนกับลูก 100% ได้ไหมมันไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ที่เราก็ต้องมีความเป็นแม่ด้วยเพราะว่าเขาต้องมีความเกรงใจมีอะไรเงี้ยแต่ก็ให้ข้อมูลหมดว่าสมัยนี้จะมาบอกว่าอย่าเพิ่งมีแฟนอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ได้แต่ว่าก็บอกว่าหน้าที่คืออะไร
เจอพี่แหม่มรอบหน้านะคะ ต้องบอกว่าสวัสดีค่ะแม่แหม่มแล้วก็ต้องเสียงแบบว่าเล็กๆด้วยเผื่อจะได้สมัครเป็นแบบแฟนน้องแม็กไม่รู้ว่าเป็นแฟนหรือเป็นแม่อีกคนไม่รู้เพราะน้องแม็กอายุ
โอ๊ย เออ <laughs> เป็นพี่สาวแล้วกัน
โอ้ พี่สาวเลยเหรอ
เออพี่สาวพี่สาวจินตนาการดีนะเราอะ
เสียง สั่นแล้วนะ
เออนะคะบอกเลยว่าอยากจะเป็นนะคะอยากจะเป็นลูกสะใภ้พี่แหม่มกันทั้งประเทศแหละนะ
เอ็นดู ค่ะ จริงนะคะ
เออนะคะติดตามบ้านนี้ด้วยได้ก็แล้วกันนะ